สวัสดีครับ วันนี้ผมมี HONDA JAZZ ปี 17 นะครับ ตัวหน้าเชนแล้ว รถเดิมๆ วิ่ง 70,000 กิโลแท้ รถมือเดียวป้ายแดง สภาพโดยรวมโอเค สีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมทั้งคัน มีแม็กขอบ 15 กับยางอ้วนๆนะครับ ทรงกำลังดีนะฮะ ท่อเงียบๆ ภายในเดิมๆ มีแต่ทรงไม่เคยซิ่ง <laughs> รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ปี 17 หน้าเชนแล้วนะครับ ผมสีขาวสะอาดตา มาชมห้องเครื่องกันหน่อย ฝาโปร่งเบาๆ เดิมๆ มาก็บอกแล้ว รถผมเน้นเดิมไม่เน้นซิ่งนะฮะ ก็ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยขยับนะครับ ฝากระโปรงโรงงานนะฮะ เดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์รองเหรียญบาทนะครับมอกครบนะครับ เพจตัวนี้ต้องตรงกับเพจตัวถังนะครับ เพจเดิมโรงงานนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดเลย คันหน้าเดิมเครื่องเดิมนะฮะ ไม่เคยผ่านการทำอะไรมาทั้งสิ้น ไม่เคยผ่านแมปไม่เคยผ่านหรือเครื่องมาทั้งสิ้นนะครับ ซื้อไปสบายใจหายห่วงนะฮะ ผ่อนอย่างเดียวไม่ต้องซ่อมนะครับ รับประกันนะฮะ ดูหน้าเชฟแล้วนะครับ ย้ำนะครับ ปี 17 หน้าเชฟแล้วนะครับ เลี่ยมๆเลยนะครับ เลี่ยมๆ ตัวนี้ผมขายอยู่ 399,000 บาท แต่ในราคานี้นะครับ ผมแถมประกันชั้น 1 ค่าโอน ค่าจัดไม่ต้องเสียอะไรสักบาทเลยนะครับ แถมให้ไปเลย 3 รายการนะครับ ผ่อนสบายสบายนะฮะ อ่ะ มาดูภายในกันต่อครับ สะอาดใหม่เดิมๆ ดูคอนโซลนะฮะ คอนโซลสะอาดเงาแวบเลย รถถือว่ารถสภาพดีเลยนะครับ สภาพดีเลยนะครับ แอร์เย็นตัวนี้แอร์แบ็กคู่นะครับ แอร์แบ็กคู่เบาะกำมะหยี่โรงงานทุกอย่างเดิมๆโรงงานนะครับ ภายในสวยมากโครงสร้างเดิมนะฮะ โครงสร้างเดิมภายในดูเบาะหลังกันนะครับ เบาะก็ถือว่าไม่โทรมนะครับ ถือว่าสภาพดีเลยแหละ ทรงวัยรุ่นสภาพดีนะครับ ข้างหลังพับกว้างขวางกว้างมาก ดูซอกประตูนะฮะ ซอกประตูสะอาดมาก นี่ดูซอกประตูนะครับ สะอาดมาก เห็นไหมน็อตเนิร์ดไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยขยับด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดึงอันนี้ให้ดู นี่ ดึงกระดูกงูออกมาแล้ว เห็นไหมครับ โครงสร้างเดิมมาก เดิมสะอาด ผมที่เต็นท์อ่ะจะเน้นมากเลยไอ้โครงสร้างรถเนี่ยนะฮะ เพราะว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนได้หมด แต่โครงสร้างเนี่ยจะเปลี่ยนไม่ได้ละ เดิมมาก สะอาด มิ่งมิ่งเลย ใครหาอยู่นะครับ มาดูที่ 168 คาได้เลยนะ นี่ข้างหลังก็เหมือนเดิม รอยอาร์ค สีซอกจัดด้านๆนะฮะ เดิมๆนะฮะ เดิมๆ ทุกอย่างเดิมหมดเลย เดิมๆนะฮะ แล้วก็มาดู มาดูยางอะไหล่กันบ้าง ยางอะไหล่ก็เดิมทุกอย่างเดิมโรงงานนะ เดิมโรงงานเลยนะครับ นี่เห็นไหมดู หลุมยางอะไหล่เดิมเลย ยางอะไหล่ครบ ไม่เคยลงพื้น นี่ดูความใหม่ของไอ้นี่ซะก่อนนะ อันนี้คือจุดเล็กๆ แต่ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับสำหรับรถมือสองเนี่ยยา น้ำยาของ Honda จะเป็นสีนี้นะครับ เครื่องมือ อยู่ครบ ทุกอย่างสดใสสวยงาม ใครสนใจนะฮะ มาดูที่ 168 คาได้เลยนะครับ 399 แถมทุกอย่างเลยนะครับ เต็นท์ผมอยู่ถนนกาญจนาบางบัวทองนะครับ 081 753 7356 นะครับ ถนนกาญจนาบางบัวทองนะครับ 168 คามีแต่รถสวยๆนะครับ ใครสนใจมาซื้อมาเทิร์นได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ